ธนัชชาซัด12 แต้มนำทัพกิมชอนไฮพาสคว่ำฮุนได3-1 เซต สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังอีกครั้งครับทีมกิมชอนไฮพาสต้นสังกัดของโมเมทีมอันดับ 5 ของตารางนะครับมีผลงานแข่ง 30 ชนะ 12 แพ้ 18 มี 35 คะแนน ส่วนคู่แข่งของเขาในวันนี้นะครับเจอกับอันดับ 3 ของตารางนะครับฮุนไดฮิลสเตทที่วันนี้ไม่มีน้องสองครับวิภาวีสีทองที่มีปัญหาทางด้านอาการบาดเจ็บฮุนไดฮิลสเตทนะครับมีผลงานการแข่งขัน 30 นัดชนะ 18 แพ้ 12 มี 57 คะแนน หากกิมชอนชนะในเกมนี้นะครับจะทำให้อันดับของพวกเขาแซง IBK ที่มีอันดับดีกว่าพวกเขา 1 อันดับทันทีก่อนเกมการแข่งขันนะครับโค้ชคังซองยองนะครับของฮุนไดได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าได้มีการปรับทีมนะครับให้กับผู้เล่นสำรองมีโอกาสลงสนามมากขึ้นในรอบที่ 6 เป้าหมายหลักนะครับคือพัก 6 ตัวหลักในบางเกมโดยเลือกโฟกัสแค่ 3 นัดจาก 6 นัดและต้องการทดสอบศักยภาพของผู้เล่นสำรองนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นในธงยองครับโปรแกรมที่แข่งทีนะครับกระทบต่อฟอร์มทีมโดยทางโค้ชของฮุนไดนะครับเสนอแนวทางเริ่มฤดูกาลเร็วขึ้นหรือล่าช้าลงนะครับเพื่อบริหารจำนวนแมตช์ให้เหมาะสม เรามาดู line up ของกิมชอนนะครับหัวเสาธนาชากับคังโซวีบอลเร็วนะครับแบยูนากับคิมเซบินบีหลังครับนิโคโลวาเซตเตอร์ครับคิมดาอึนริเบโลอิมม็อกยอกนะครับขณะที่ฮุนไดนะครับส่งหัวเสาครับซอจีเฮจองจียุนบอลเร็วครับคังซออู นายอนซูโอพีนะครับบีหลังโมมานะครับเซตเตอร์คิมซารังและลิเบโลครับอียองจูเซตแรกนะครับไฮพาสเบียดชนะ 25-21 เกมเริ่มต้นในการแลกแต้มกันอย่างสูสีโดยมาของฮุนไดนะครับและนิโคลวากับธนชาของไฮพาสเป็นตัวหลักของทั้ง2ทีมนะครับฮุนไดพยายามเล่นเกมเร็วโดยมีคิมซารังเป็นตัวเซตหลักขณะที่ไฮพาสนะครับใช้บล็อกที่แข็งแกร่งของคิมเซบินและแบยูนาเพื่อสกัดกั้นเกมรุกของฮุนไดกลางเซตนะครับไฮพาสเริ่มคุมเกมได้ดีขึ้นนะครับธนัชชาสุขสดเบอร์ 26 และนิโคลวาช่วยกันทำแต้มสำคัญโดยธนัชชานะครับในเซตนี้นะครับมีบทบาทโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมบล็อกนะครับทำให้ไฮพาสนะครับเริ่มทำคะแนนฉีกหนีช่วงท้ายเซตนะครับฮุนไดพยายามไล่ตามแต่แนวรับของไฮพาสยังคงแข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะอิมม็อกยอกที่เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนิโคลวาปิดเซตด้วยการโจมตีเร็วนะครับทำให้ไฮพาสชนะไป 25-21 มาถึงเซตที่2นะครับฮุนไดคอนสตรัคชั่นเอาคืน 25-23 หลังจากที่เสียเซตแรกไปนะครับฮุนไดคอนสตรัคชั่นกลับมาเล่นด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับและช่วยกันทำแต้มต่อเนื่องขณะที่ไฮพาสนะครับเริ่มมีข้อผิดพลาดในเกมรับ กลางเซตนะครับฮุนไดคอนสตรัคชั่นคุมเกมได้ดีกว่าทำให้แต้มของฮุนไดนะครับค่อยๆฉีกห่างจากไฮพาสท้ายเซตนะครับเกมรุกยังคงร้อนแรงในการทำแต้มอย่างต่อเนื่องในขณะที่ไฮพาสนะครับเริ่มเสียสมาธิและทำแต้มเสียเองบ่อยครั้งสุดท้ายฮุนไดปิดเซตที่ 2 ด้วยสกอร์ขาดลอยครับ 25-13 13 มาถึงเซตที่3นะครับไฮพาสกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งนะครับเอาชนะฮุนไดไปแบบสุดสนุกครับ25-21 ก่อนที่เซตที่4นะครับไฮพาสจะชนะขาดลอย25-14 ทำให้ไฮพาสชนะไป3-1 เซตท่านผู้ชมครับเรามาดูสถิติต่างๆนะครับของทีมเมื่อดูจากสถิติแล้วนะครับเกมนี้ถือว่าสูสีนะครับแต่ว่าไฮพาสมีความได้เปรียบในบางจุดนะครับที่ช่วยให้พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ครับ เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการรุกนะครับไฮพาส 40.9 ขณะที่ฮุนไดนะครับ 40.6 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับทั้ง2ทีมมีเกมรุกที่สูสีแต่ฮุนไดนะครับทำแต้มจากการโจมตีได้มากกว่าโดยฮุนไดทำไป58แต้มขณะที่ไฮพาสนะครับ54แต้มจากการบล็อกนะครับไฮพาสทำได้8แต้มแต้มจากการเสิร์ฟ เอส นะครับไฮพาส4ขณะที่ฮุนได5ฮุนไดทำแต้มจากการเสิร์ฟ เอส ได้มากกว่าเล็กน้อยข้อการรับบอลสำเร็จไฮพาส83ขณะที่ฮุนได77ไฮพาสนะครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นกว่าความสำเร็จในการเซตบอลนะครับคู่คี่สูสีฮุนไดมีเปอร์เซ็นต์การเซตบอลที่แม่นยำกว่าทำให้จังหวะเกมรุกไหลลื่นไฮพาส54ฮุนได55วิเคราะห์เกมโดยรวมนะครับเกมรุกก็ต้องบอกว่าสูสีนะครับทางด้านฮุนไดคอนสตรัคชั่นทำแต้มจากการโจมตีได้มากกว่านะครับโดยทำไป58แต้มซึ่งไฮพาสนะครับทำไป54แต้มแสดงเห็นว่าพวกเขามีเกมรุกที่แข็งแกร่งนะครับเกมบล็อกและการรับบอลไฮพาสทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะการบล็อกนะครับ8แต้มเทียบกับ6แต้มของฮุนไดและการรับบอลที่แข็งแกร่งกว่า ข้อผิดพลาดเป็นปัจจัยสำคัญนะซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เกมยังคงสูสีนะครับซอจีเฮมีบทบาทที่สำคัญซอจีเฮของฮุนไดคอนสตรัคชั่นนะครับช่วยทีมในเกมรับอย่างมากโดยรับเสิร์ฟได้แม่นยำถึง 48.6% นะครับ ซึ่งทางด้านไฮพาสก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งแม้ว่าจะเสียแต้มจากข้อผิดพลาดเยอะแต่เกมรับของไฮพาสดีกว่าฮุนไดและเป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่ช่วยให้พวกเขาคว้าชัยได้สิ่งที่ต้องปรับปรุงทั้ง2ทีมนะครับไฮพาสต้องลดความผิดพลาดนะครับและเพิ่มความแม่นยำในเกมรุกขณะที่ฮุนไดนะครับต้องพัฒนาเกมรับให้แน่นขึ้น เรามาดูผลงานของธนชานะครับวันนี้ทำไป12แต้มนะครับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการโจมตี 37.5 มีการรับบอลดีด้วยนะครับวันนี้นะครับธนชาทำข้อผิดพลาด3ครั้งซึ่งผู้เล่นที่ทำแต้มมากสุดของทางด้านกิมชอนไฮพาสนะครับแบยูนาทำไป13คะแนนคังโซวีครับ13คะแนนเท่ากัน โดยนิโคลวานะครับทำไป11แต้มทางฝั่งของฮุนไดครับยอนจูทำไป19แต้มและจีเฮนะครับทำไป11แต้มจากชัยชนะในนัดนี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดของกิมชอนขึ้นอันดับ4แล้วนะครับโดยมีแต้มเหนือกว่า IBK 1คะแนนกิมชอนมีผลงานแข่ง31นัดชนะ13แพ้18มี38คะแนนขณะที่ IBK นะครับแข่ง31ชนะ12แพ้19มี37คะแนนส่วนทางด้านอันดับ1นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะฮะพิงสไปเดอร์ซึ่งตอนนี้นะครับทำแต้มไป76คะแนน รองลงมานะครับคือเลสปาร์ค58 คะแนน ในขณะที่ทีมผู้แพ้ในวันนี้นะครับฮุนไดฮิลสเตทมี57 คะแนน อันดับ 2 อันดับ 3 ลุ้นกันสนุกนะครับ ส่วนแชมป์นะครับไม่ต้องพูดถึงนะฮะพิงสไปเดอร์นำโด่งนะฮะคงจบที่แชมป์แน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านท้ายตารางนะครับก็สู้กันสนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน GS Caltex นะครับ AI Pepper รวมไปถึงทางด้านกิมชอนไฮพาร์ดท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ